สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Rockfordfosgate ทุกท่านนะครับ ด้านหน้าของท่านนี้ก็คือลำโพง Tweeter นะครับ ซึ่งเป็นลำโพง Tweeter ขนาดจิ๋วนะครับ สอง นิ้วนะครับ ที่เสียงนั้นโหดมากๆครับ นี่ฮะ แบบนี้ครับ ปาก horn หรือว่าจะติด มีเมาส์มี cover แบบนี้ครับ ที่จะติดตั้งตำแหน่งเสา A pillar นะครับ ซึ่งเอามาตอบโจทย์หรือมาลบจุดบกพร่องในการติดตั้ง tweeter นะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยชอบเสียงลำโพงแบบ พี เอ Series นะครับ แต่ว่าติดตรงที่ tweeter ของเขานั้นใหญ่เหลือเกินนะครับ ซึ่งลำโพง tweeter รุ่นนี้เหมาะสำหรับติดตั้งแบบ เอส คิว แอล หรือนอกรถนะครับ อาจจะเกะกะหรือว่าใหญ่ไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการฟังในลำโพงชุดหน้าหรือขึ้นเสา A Sound Stage ต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเอามาประกบกันเลยครับ ผมจะทดลองให้ท่านได้ยินเลยครับว่า เสียงนั้นโอ้โหเร้าใจมากๆครับ เสียงแหลมดีมากๆครับ ผมจะมาประกบกับลำโพง แปด นิ้วหรือ หก นิ้วก็ได้ครับ ลองฟังดูครับเพื่อนๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกับตัวลำโพง แปด นิ้วนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
ทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ใจฉันทนได้ยังไง ทั้งหัวใจมีไว้ รักเธอ
นี่นะครับคือทีเด็ดที่ขาดของหลอดเสียงแหลมของ Rockford นะครับ สมจริงมากๆครับสำหรับการ
ผิดเหรอที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้การลาจาก รับรู้ว่าเธออยากจากฉันไป ปล่อยฉันไว้คนเดียว ฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ
แล้วครับทีนี้ผมเปลี่ยนมาใส่ตัวปากฮอนนะครับ ดูดิครับว่าเสียงนั้นเป็นอย่างไรครับ ฟังเลยครับ
หัวใจมันรักรักเธอ ผิดไหม ที่ไม่เข้มแข็งพอ พอที่จะเสียเธอ เสียให้คนอื่นเข้าไป ผิ ไหม ที่ทำใจไม่ได้ ไม่อยากทนเห็นเธอต้องลาจาก
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ นี่คือความเด็ดขาดนะครับของเสียงแหลมนั้น Rockford นั้นทำออกมาได้สมจริงมากๆครับ นี่เป็นลำโพงเสียงแหลมที่ผมใช้รุ่นเลยนะครับสำหรับ Rockford นั้น ให้เสียงโลหะนั้นสมจริงมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆครับ นี่คือทางออกนะครับ สำหรับท่านที่ชอบเสียงเร้าใจนะครับ ติดปัญหางานติดตั้งครับนี่ครับ ตัวนี้มาเติมเต็มเลยครับ ติดตั้งได้ทั้ง หูช้างและเสาเอเพลล่านะครับ สวัสดีครับ
ปล่อยฉันไว้คนเดียว ฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ นี่ ผิดเหรอ ที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้